เรื่องนี้สำคัญมาก เพราะเหมือนการสร้างบ้านเราจำเป็นจะต้องตอกเสาเข็มลงไปก่อน สวัสดีครับ ผมครูฮีม วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องโครงสร้างของจำนวนจริง ซึ่งเรื่องนี้เหมือนที่ครูบอกไว้ตอนต้นว่าเหมือนการตอกเสาเข็ม ถ้าเราจะสร้างบ้านเราต้องตอกเสาเข็มก่อน ก่อนที่เราจะสร้างอาคารสร้างบ้านขึ้นมา เรื่องนี้ถือว่าเป็นเสาเข็มเลยทีเดียว มาเรามาเริ่มต้นลุยกันเลยนะครับ มาดูในส่วนของจำนวนจริงนะครับจำนวนจริงเนี่ยเขาจะใช้สัญลักษณ์แทนด้วยตัว R มาจากคำว่า real number จำนวนจริงเนี่ยถ้าเราพูดถึงนะ มันก็เปรียบเสมือนกับตัวพ่อเลยก็ว่าได้ ตัวพ่อหรือว่าตัวแม่เลยก็ว่าได้นะซึ่งเจ้าจำนวนจริงเนี่ยทุกเรื่องที่เราเรียนเนี่ยเกือบทั้งหมดเลยนะจะเกี่ยวพันกับจำนวนจริงทั้งหมดเลย ซึ่งจำนวนจริงเนี่ยมันถูกแบ่งออกเป็นสองแบบอ่าเหมือนกับมันมีลูกสองคนนั่นแหละนักเรียนอ่าก็คือจำนวนตรรกยะกับจำนวนอัตตกยะ นักเรียนสังเกตไหมคำพูดเนี่ยก็คือตรรกยะ อีกคำหนึ่งก็คืออัตตกยะคำว่าอะเนี่ยมันแปลว่าไม่ใช่ไหมอ่าหลายคนก็รู้ว่าอะแปลว่าไม่ แสดงว่าตรรกยะกับอัตตกยะเนี่ยมันจะต้องมีความแตกต่างกันอย่างแน่นอน โอเค เดี๋ยวเรามาค่อยๆเริ่มต้นลุยทีละตัวกันเลยครูขอเริ่มต้นลุยที่จำนวนตรรกยะก่อนก็แล้วกันจำนวนตรรกยะเนี่ยเราจะใช้สัญลักษณ์แทนด้วยตัว Q นี่แบบนี้เลยนะครับ เจอ Q ที่ไหนให้รู้เลยว่ามันคือจำนวนตรรกยะจำนวนตรรกยะเนี่ยถูกแบ่งออกเป็นสองสายที่สำคัญ สายแรกนะครับก็คือสายของจำนวนเต็ม อีกสายหนึ่งก็คือเศษส่วนและทศนิยม นักเรียนครับ เจ้าทศนิยมที่ครูกำลังพูดถึงเนี่ยมันจะต้องเป็นทศนิยมซ้ำด้วยนะอ่าจำดีๆนะ มา มาลุยในสายแรกกันก่อน สายแรกก็คือสายของจำนวนเต็มนะครับจำนวนเต็มจำนวนเต็มเนี่ยมันถูกแบ่งออกเป็นสามตัวนะครับ ก็คือตัวแรกจำนวนเต็มบวก ตัวที่สองจำนวนเต็มศูนย์อีกตัวหนึ่งก็คือจำนวนเต็มลบนั่นเอง เดี๋ยวครูจะค่อยๆเจาะทีละจำนวน ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยค่อยๆดูตามครูทีละขั้นทีละตอน นักเรียนจะมีความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นทีละนิดทีละนิด มาลุยในเรื่องของจำนวนเต็มบวกกันก่อนเลยนะครับจำนวนเต็มบวกเนี่ยถือว่าเป็นจำนวนแรกๆเลยนะที่มนุษย์เนี่ยคิดค้นขึ้นมา อ่านานมากเลยตั้งแต่สมัยมนุษย์ยุคหิน นักเรียนดูหลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็คือ Tolly stick Tolly stick เนี่ยมันถูกสร้างมาจากกระดูกของลิงบาบูน ถ้านักเรียนลองมองดูดีๆนะ นักเรียนจะเห็นว่ามันมีรอยบากใช่ไหมเนี่ยเป็นขีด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 แบบเนี้ยเต็มไปหมดเลย อ้าวแล้วรอยบากเอาไว้ทำอะไร แน่นอนมนุษย์ยุคก่อนเนี่ยยังไม่รู้หรอกว่านับตัวเลขมันนับยังไง เลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้ามนุษย์ไม่รู้จักนะ แต่มนุษย์เริ่มที่จะนับได้แล้ว เขานับโดยการขีดนะครับ เช่น ขีดหนึ่งขีดหมายถึงหนึ่งขีดสองขีดหมายถึงเลขสองขีดสามขีดก็หมายถึงเลขสาม ม ถามว่าขีดทำไม โดยหลักฐานเนี่ยยังไม่เป็นที่แน่ชัดหรอกว่าขีดเอาไว้ทำไม แต่ว่าจากการสันนิษฐานเนี่ยน่าจะขีดไว้เพื่อนับจำนวน เช่น นับจำนวนสิ่งของ นับจำนวนคน นับจำนวนสัตว์เลี้ยง อ่า มา เริ่มต้นกันเลยนะครับ ในส่วนของจำนวนเต็มบวก นักเรียนจำได้ไหมที่ครูบอกว่าเอาไว้นับใช่ไหมจำนวนเต็มบวกเนี่ยมันมีอีกชื่อหนึ่งก็คือจำนวนนับจำนวนเต็มบวกกับจำนวนนับเนี่ยเป็นจำนวนเดียวกันเลยนะ เป็นจำนวนเดียวกันเลยจำนวนนับชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเอาไว้นับใช่ไหมอ่าก็คนยุคก่อนเขาก็เอาเอาไว้นับสิ่งของ เอาไว้นับสัตว์ เช่น นับจำนวนแกะ นับจำนวนเป็ด นับจำนวนห่าน เขาก็ใช้จำนวนนับนี่แหละที่เอามาใช้ในการนับจำนวนนับเริ่มต้นที่อะไร ที่เลขหนึ่งนะ มันคือเลขหนึ่งเลขสองเลขสามหลายคนบอกว่าครูครับแล้วศูนย์หายไปไหนล่ะศูนย์ไม่ใช่จำนวนนับนะ คงไม่มีใครนับหรอก อ๋อ แกะศูนย์ตัว เป็ดศูนย์ตัว ไม่มีใครนับแบบนี้ เขาจะเริ่มต้นนับตั้งแต่เลขหนึ่งนะครับ มาดูจำนวนนับหรือจำนวนบวกกัน ก็คือเริ่มต้นตั้งแต่เลขหนึ่งเลขสองเลขสามเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ จุดๆๆตรงนี้หมายความว่ามันมีต่อนะ มันมีเลขสี่เลขห้าเลขหกซึ่งมันเยอะมาก มา มาดูส่วนของเลขหนึ่งกันก่อน เลขหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นจำนวนเต็มบวกนะที่น้อยที่สุดอ่าจำนวนเต็มบวกที่น้อยที่สุดก็คือเลขหนึ่งนั่นเองจำนวนเต็มบวกที่มากที่สุดล่ะคือเลขอะไร เนี่ยเจ้าจุดๆๆๆตรงเนี้ยครูอยากรู้ว่าตัวที่มากที่สุดมันคือเลขอะไร นักเรียนครับ มันไม่มีหรอกจำนวนเต็มบวกที่มันมากที่สุดใช่ไหมเพราะว่าจำนวนเต็มบวกเนี่ยมันก็รันของมันไปเรื่อยๆ มันวิ่งของมันไปเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นเราจึงไม่สามารถหาจำนวนเต็มบวกที่มันมากที่สุดได้ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือจำนวนเต็มศูนย์เราเขียนสัญลักษณ์แทนด้วย i แบบนี้ แล้วก็มีศูนย์อยู่ข้างบนแบบนี้ ตรงนี้ก็คือจำนวนเต็มศูนย์นะครับจำนวนเต็มศูนย์เนี่ยมันมีอยู่แค่ตัวเดียวก็คือเลขศูนย์นี่เลขศูนย์แบบนี้นะศูนย์เนี่ยถือว่าเป็นจำนวนคู่นะครับศูนย์ถือว่าเป็นจำนวนคู่ศูนย์ไม่ใช่จำนวนบวกศูนย์ไม่ใช่จำนวนลบครูครับแล้วรู้ได้ไงล่ะว่าศูนย์เป็นจำนวนคู่อ่ามามามาดูกันนะครับเขาบอกว่าจำนวนคู่เนี่ยความหมายของมันก็คือจะต้องเป็นจำนวนที่หารสองแล้วลงตัวอ่าหารสองแล้วลงตัวคือมันไม่มีเศษนั่นเองมาเริ่มต้นดูกันถ้าเกิดครูเอาศูนย์หารด้วยสองผลลัพธ์ที่ออกมามันก็คือศูนย์ใช่ไหมอ่ามันมีเศษไหมมันไม่มีเศษแสดงว่ามันหารลงตัวเราเลยสามารถสรุปได้ว่าศูนย์เนี่ยมันคือจำนวนคู่นั่นเองศูนย์เนี่ยมันแทนการไม่มีก็ได้อ่าเช่นนักเรียนศูนย์คนก็คือไม่มีนักเรียนเลยแต่บางครั้งศูนย์เนี่ยก็แทนการมีด้วยเช่นเดียวกันอ่าเราต้องดูบริบทด้วยเช่นได้เกรดศูนย์ได้เกรดศูนย์หมายความว่าอะไรสอบตกอุณหภูมิศูนย์องศาศูนย์องศาหมายความว่าอะไรอุณหภูมิที่มันเย็นมากๆมา ดูกันต่อ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มลบเนี่ยมนุษย์เนี่ยคิดค้นขึ้นมาเนื่องด้วยจากข้อจำกัดอะไรบางอย่างอ่าจำกัดยังไง เวลาเราไปยืมเงิน เวลาเราไปกู้หนี้มาเนี่ยนะครับมันไม่มีจำนวนที่เอาไว้แทนการยืมการกู้ได้ ฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยใช้จำนวนเต็มลบเนี่ยแทนอะไร แทนการเป็นหนี้สิน แทนการยืมอ่าเนี่ยที่มาที่ไปของมันจำนวนเต็มลบเนี่ยเขาเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ตัว i แบบนี้นะ แล้วก็มีลบแบบนี้อ่าตัวแรกก็คือลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ จำนวนเต็มลบที่มากที่สุดก็คือลบหนึ่งนั่นเองนะครับ มันจะไม่มีจำนวนเต็มลบที่น้อยที่สุด เพราะว่าอะไร เพราะว่าลบสี่ ลบห้า ลบหก ลบเจ็ด ลบแปดเนี่ยไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยไม่มีที่สิ้นสุด แสดงว่าเราไม่สามารถหาค่าที่มันน้อยที่สุดได้ อ่ะ เสร็จแล้วนะ กิ่งแรกนะครับ สายแรกก็คือจำนวนเต็ม มาดูอีกสายหนึ่งก็คือเศษส่วนแล้วก็ทศนิยม อ่า เศษส่วนเช่น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด จำนวนอะไรก็ได้ที่สามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้เนี่ย ถือว่าเป็นจำนวนตรรกยะทั้งหมดเลย และทศนิยมก็ต้องเป็นทศนิยมซ้ำด้วยนะ มาดูในส่วนของทศนิยมเช่น ศูนย์จุดห้า ครูครับ ศูนย์จุดห้า มันซ้ำยังไง มันก็คืออะไร ศูนย์จุดห้าศูนย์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  ไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แสดงว่ามันซ้ำศูนย์ใช่ไหม และ ศูนย์จุดห้า เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนรูปร่างให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ ศูนย์จุดห้า ก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง อ่า มันคือเศษหนึ่งส่วนสองนะ แสดงว่า เฮ้ย ไอ้ทศนิยมเนี่ยมันเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนได้ด้วยนะ อ่ะ มาดูตัวนี้บ้าง ศูนย์จุดห้า แล้วมันก็มีไฝแปะอยู่ข้างบน ครูครับ ไฝมันคืออะไรครับ ไฝมันคือว่าซ้ำเลขห้านั่นเอง ถ้ามีไฝแปะอยู่ที่ตัวไหนมันคือซ้ำตัวนั้น อ่ะ มาดู ศูนย์จุดห้า ความหมายของมันก็คือ ศูนย์จุดห้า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  แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เจ้า ศูนย์จุดห้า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  แบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้นะ ให้กลายเป็นเศษส่วน เดี๋ยวเราก็จะมีสอนด้วยเช่นเดียวกัน มันคือ ห้าส่วนเก้า นั่นเอง เห็นไหม เขียนอยู่ในรูปเศษส่วนได้ แสดงว่ามันเป็นจำนวนตรรกยะนะครับ อ่า มา ดูอีกสายหนึ่งนะครับ ดูลูกอีกคนหนึ่งก็คือจำนวนอัตตกยะ เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ตัว Q แบบนี้ แล้วขีดข้างบนแบบนี้ นี่นะครับ มาดูกันเลย จำนวนอัตตกยะเนี่ย มันคือจำนวนที่เขียนอยู่ในรูปเศษส่วนไม่ได้ อ่า เขียนในรูปเศษส่วนไม่ได้ สังเกตไหม มันตรงกันข้ามเลยกับจำนวนตรรกยะ จำนวนอัตตกยะเนี่ย ถอดรากไม่ลงตัว เช่น รูทสอง อ่า ถอดแล้วไม่ได้ลงตัวเป็นจำนวนเต็มนะ อ่า แล้วก็รูทสามพวกนี้นะครับ ตรงนี้ดูไปก่อน เดี๋ยวเราจะค่อยๆเจาะลึกเจาะลึกไปเรื่อยๆในคลิปถัดไปนะครับ ทศนิยมไม่ซ้ำอ่าทศนิยมไม่ซ้ำถือว่าเป็นจำนวนอัตตกยะนะครับ เช่น ศูนย์จุดสองสี่สามหนึ่งหนึ่งสอง อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ถือว่าเป็นจำนวนอัตตกยะ สัญลักษณ์พิเศษบางตัวนะครับ บางตัวเช่น ค่าของพาย พายเนี่ยถือว่าเป็นจำนวนอัตตกยะ พายเนี่ยหลายคนบอกว่าครูครับพายมันคือ สามจุดหนึ่งสี่ หรือมันคือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ซึ่งมันเขียนเป็นเศษส่วนได้นี่ทำไมมันถึงไม่ใช่จำนวนตรรกยะครับผม นักเรียนสังเกตเครื่องหมายตรงนี้นะ ไอ้หนอนสองตัวเนี่ยความหมายของมันก็คือประมาณใช่ไหมนั่นหมายความว่าพายเนี่ยประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ ค่าของมันไม่ใช่ สามจุดหนึ่งสี่ เป๊ะๆนะ ค่าของมันยังมีต่อทศนิยมหลังจากเนี้ยไปอีกเยอะมากๆ เป็นหมื่นเป็นแสนตำแหน่งเลยทีเดียว เขาใช้ค่าประมาณตรงเนี้ยนะครับมาใช้ในการคำนวณ นักเรียนลองสังเกตนะ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ตัวนี้กับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ตัวนี้เป็นตัวเดียวกันนะ แต่ตัวนี้ถือว่าเป็นอะไร ถือว่าเป็นตรรกยะ ตัวนี้ถือว่าเป็นอัตตกยะ เพราะว่าอะไร ตัวนี้มันประมาณเฉยๆนะครับ มันประมาณนะครับผม อ่า ฉะนั้นพายเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่เท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ หรอก แต่แค่มันประมาณนะครับ แล้วมันก็ไม่เท่ากับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด หรอก แค่มันประมาณ เขาติดต่างไอ้สองค่านี้เพื่อใช้ในการคำนวณนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือค่า e ค่า e เนี่ยถือว่าเป็นค่าคงตัวทางคณิตศาสตร์ ซึ่งเราจะได้เรียนต่อไป ค่า e เนี่ยมันประมาณ สองจุดเจ็ดหนึ่งแปด นะครับ โอเค ทั้งหมดเนี้ยนะครับก็คือระบบโครงสร้างของจำนวนจริง ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจทุกตัวเลย เพราะว่ายิ่งเราเข้าใจในช่วงแรกๆได้ดีมากเท่าไหร่ เรายิ่งมีความเข้าใจเนื้อหาหลังจากนี้ได้ดีมากขึ้นเท่านั้น สำหรับคลิปนี้ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยลองกลับไปทบทวนดูซ้ำๆซ้ำๆหลายๆรอบ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยมีความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากขึ้นมากขึ้น คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับผม